บางคนที่พูดว่า Billboard ทุกวันนี้เนี่ยไม่ work แล้วเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ digital marketing ซะส่วนมาก ไม่จริงนะครับ ถ้าเรายังมีตาเรายังต้องมองออกไปข้างนอก เวลาเราออกไปนอกบ้าน ตาเราก็ต้องมองสิ่งแวดล้อมข้างๆ ยังไงเราก็ต้องเห็น Billboard ครับ พลิกธุรกิจด้วยไอเดียวันนี้รวม 5 Billboard ที่น่าสนใจ พร้อมบอกว่าทำไมมันถึงปังครับ Billboard นะครับถือเป็นสื่อ out of home ที่อยู่คู่โลกมาตั้งแต่ยังไม่เป็นยุคดิจิตอลนะครับ อยู่พร้อมกับทีวี radio magazine หรือแม้แต่หนังสือพิมพ์ แต่เชื่อไหมครับว่า Billboard เนี่ยเป็นอันเดียวที่ทุกวันนี้ยังอยู่ได้ ในขณะที่สื่ออื่นๆเนี่ยอยู่ยากมากแล้ว ข้อดีของ Billboard นะครับก็คือสามารถเจาะกลุ่มของคนในแต่ละพื้นที่ได้ และอีกอันหนึ่งที่ work มาก ๆ กับดิจิตอลปัจจุบันก็คือเรื่องของ geo-fencing นะครับ ถ้าเราเห็น Billboard ตรงนี้เราอาจจะทำ geo-fencing ให้คนที่ดูมือถือ หรือสแกนก็แล้วแต่เนี่ยสามารถได้ดีลหรือได้ข้อความพิเศษที่ตรงกับ location ที่เขาอยู่ตรง Billboard นั้น แต่เชื่อไหมครับว่าทุกวันนี้ก็ยังมีคนที่คิดว่า Billboard ที่มีอยู่เนี่ยใครเขาจะดู แต่ผมเชื่ออีกแบบนะครับว่าถ้ามีไอเดียไม่ว่า Billboard อยู่ที่ไหน มีคนดูมีคนถ่ายรูปและมีคนแชร์ในโลกออนไลน์แน่นอน วันนี้ผมจะมายกตัวอย่าง 5 Billboard ที่มีความดีคนละแบบมาให้ดูกันครับ อันที่ 1 Eat More Chicken Billboard จาก Chick-fil-A Billboard สุด create จากปี 1995 ในเมืองแอตแลนตาประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นรูปวัวกบฏ 2 ตัวนะครับกำลังเขียนคำว่า Eat More Chicken อยู่บนป้าย Billboard ขนาดใหญ่ ซึ่งแคมเปญนี้เป็นการรณรงค์ให้คนลดการกินเนื้อวัว โดยเหมือนกับน้องวัวออกมาขอร้องว่า พี่ครับกินไก่เถอะครับ อย่ามากินพวกผมเลย แล้วความน่ารักของมันนะครับ ดูที่ headline นะครับ Eat more chicken คำว่า more ตัดตัว e ออกเป็นเสียง more เหมือนวัวร้องด้วยนะฮะมันมีความ craft มีความ creative อยู่แม้แต่ในเรื่องของ headline แคมเปญนี้ไม่ได้ปรากฏอยู่แค่บน Billboard นะครับ แต่ลุกลามไปที่รถแท้งน้ำซึ่งเหมือนกลุ่มวัวเนี่ยที่เป็นพวก graffiti artist เนี่ยนะครับเข้ามาบุกเมืองแอตแลนตาแล้วก็ไปทำ vandalize สิ่งก่อสร้างหรือจุดสนใจต่างๆในแอตแลนตานะครับทำให้ทุกคนเนี่ยขึ้นมาต่อต้านคนที่จ้องแต่จะกิน พวกวัวหรือกินเนื้อวัวเพื่อนๆของพวกเขา ซึ่งความน่ารักของแคมเปญนี้นะครับสร้างแรงบันดาลใจให้ชาวอเมริกันหลายพันคนมุ่งหน้าไปที่ร้านอาหาร Chick-fil-A ในท้องถิ่นของพวกเขาเองนะครับทุกเดือนกรกฎาคม โดยจะสวมชุดเป็นวัวที่มีชื่อเสียงนะครับเพื่อเฉลิมฉลองการงดกินเนื้อวัวกลายเป็น pop culture ของการกินไก่ไปเลยในแอตแลนตาแต่ถ้าถามว่าในอนาคตมันจะมีวันรณรงค์งดกินไก่ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจครับ ความดีของ Billboard นี้นะครับ ข้อแรกคือเรื่องกฎ 8 คำ Billboard เนี้ยมีแค่ 3 คำเท่านั้นนะครับ Eat more chicken อันที่ 2 ก็คือความน่ารักของวัวนะครับที่ต่อตัวกันเขียน แล้วลายมือเนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เป็นลายมือเหมือนเด็กเพิ่งหัดเขียนเนี่ยมันค่อนข้างตรงกับความไม่ค่อยรู้หนังสือ หรือไม่ค่อยรู้ภาษามนุษย์ของวัวเท่าไหร่ทำให้เป็นที่จดจำได้ง่าย และสุดท้ายนะครับ ไม่มี element หรือองค์ประกอบอะไรที่ดูรกตานะครับ มีแค่คำว่า eat more chicken แล้วก็โลโก้ Chick-fil-A เท่านั้น เรามาคุยกันเรื่องกฎคำพูดของ Billboard ที่ห้ามเกิน 8 คำกันนิดนึงนะครับ ผมเองก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเซตกฎนี้ขึ้นมานะครับ แต่ฟังดูมันก็ make sense เหมือนกัน เขาคิดมาจากว่าเวลาที่เราอยู่บนถนนนะครับ เราขับรถผ่าน Billboard เนี่ย ช่วงเวลาที่เราผ่าน Billboard เนี่ย maximum ที่สายตาเราจะอ่านข้อความได้เนี่ยต้องไม่เกิน 8 คำเท่านั้น ถ้าให้ผมเดานะครับว่าโจทย์ที่ลูกค้ามาหาเอเจนซี่และให้คิด Billboard ชิ้นนี้น่าจะมาจากเมืองแอตแลนตาเนี่ยคนนิยมบริโภคเนื้อวัวเป็นอันดับหนึ่งนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไป เพราะว่า Chick-fil-A ที่ขายไก่ทอดเนี่ยไก่ทอดเป็น1ใน 3 อาหารยอดฮิตของคนแอตแลนตาเช่นกัน เพราะฉะนั้นมันก็มีแนวโน้มและความเป็นไปได้สูงนะครับที่เราจะเปลี่ยนคนที่กินเนื้อวัวที่เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนมาบริโภคไก่ทอดที่เป็นอันดับ 3 อันต่อมานะครับ Billboard Told You So Told You So นะครับหรือก็บอกแล้วไงเนี่ยจาก Weather Network สร้างสรรค์โดยเอเจนซี่ที่ชื่อ Holmes and Lee ซึ่ง Told You So พร้อมลูกศรชี้บนฟ้าเนี่ยครับถือเป็นบิลบอร์ดที่ใครเห็นก็ต้องเงยหน้ามองฟ้านะครับ เพราะว่าลูกศรมันชี้นำไป แล้วความตลกอีกอันนึงก็คือไม่ว่าเมื่อคืน The Weather Network จะพูดว่าอะไรหรือทำนายว่าจะเกิดฝนตกหรือแดดออกอะไรก็แล้วแต่แล้วลูกศรชี้บนเนี่ยใน moment ที่เรามองบิลบอร์ดนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ มันก็จะเหมือนว่าไม่ว่าอากาศจะเป็นแบบไหนเนี่ย The Weather Network สามารถทำนายได้อย่างแม่นยำ ผมว่าเป็นไอเดียที่ดูง่ายมากนะครับ แล้วก็มีความตลกด้วยและ engage เอาเรื่องอยู่ เพราะว่าลูกศรที่ชี้ไปไม่ว่าอากาศเป็นแบบไหนนะครับ ดูแล้วมันก็รู้สึกว่า The Weather Network เขาบอกแล้วเมื่อวาน Billboard Told You So เนี่ยนะครับเป็นตัวอย่างอีกอันหนึ่งที่ชัดเจนสำหรับฝรั่งนะครับ หรือในอเมริกาแล้วก็อังกฤษเนี่ยส่วนมากบิลบอร์ดเขานี่จะเป็นข้อความนะครับ แต่ว่าจะผ่านกระบวนการทางความคิดมาอย่างดี เกิดเป็นไอเดียนะครับ ไม่ใช่แค่บอกตรงๆว่าพยากรณ์อากาศติดตามวันนี้เวลานี้ แต่เป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ทางช่อง The Weather Network เชี่ยวชาญนะครับ นั่นคือความแม่นยำ แล้วก็เป็นลูกศรชี้ข้างบนก๊อปปี้ที่ดีบน Billboard นะครับ มันก็ควรจะมีกฎข้อแรกคือห้ามเกิน 8 คำนั่นเอง ด้วยความสั้นง่ายคนอ่านและเข้าใจทันที และคำที่มีอะไรบางอย่างที่ทำให้มันสะดุดหูสะดุดตา อย่างที่บอกนะครับ สื่อบิลบอร์ดเนี่ยเราอาจจะมีเวลาดูอยู่ไม่มาก ดังนั้นเนี่ยสำคัญอันแรกนะครับ อ่านได้ชัดเจนและ 2 คืออ่านแล้วเข้าใจโดยใช้เวลาไม่นานเท่านั้น อันต่อมาครับ British Airways The Magic of Flying โดย Ogilvy London อีกหนึ่ง Billboard นะครับที่น่าทึ่งมาก ๆ กับ Billboard จาก British Airways #LookUp ซึ่งเป็น Billboard ที่พูดได้เต็มปากเลยครับว่าเป็นมากกว่า Billboard โฆษณาทั่ว ๆ ไป โฆษณาชิ้นนี้นะครับเป็นโฆษณาที่ต้องการนำเสนอเส้นทางการเดินทางยอดฮิตและเส้นทางใหม่ของ British Airways ด้วยแนวความคิดว่าพวกเขาอยากจะสร้าง Magic of Flying ขึ้นมาผ่านเทคโนโลยี ADSB หรือ Automatic Dependent Surveillance Broadcast หรือระบบติดตามอากาศยานอัตโนมัติ เมื่อเครื่องบินบินผ่านนะครับป้าย Billboard ในลอนดอน ป้ายโฆษณานี้จะบอกให้ผู้คนมองขึ้นไปบนฟ้าในช่วงเวลาที่เครื่องบินบินผ่านพอดีนะครับ เราจะเห็นเครื่องบินลำใหญ่บินผ่าน Billboard นี้ พร้อมเด็กที่อยู่ใน Billboard เนี่ยชี้แล้วก็วิ่งไล่ตามเครื่องบินที่กำลังบินอยู่นะครับ ถือว่าเป็นไอเดียที่เล่าได้แบบฉลาดแต่เป็น Magic Flying จริง ๆ ไม่ต้องพูดเรื่อง Brand Awareness นะครับกว่า 1 ล้านวิวบน YouTube แถมด้วยการเพิ่มยอดผู้เข้าชมเว็บไซต์ ba.com ได้มากกว่า 75,000 แล้ว Reach อีกมหาศาล Billboard นี้นะครับยังไปคว้ารางวัล Cannes Lions Grand Prix Outdoor ในปี 2014 มาครองด้วยครับ ข้อดีของ Billboard นี้นะครับมีหลายอย่างมากเลย อันแรกที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับก็คือการมีคอนเทนต์ใหม่ๆ อยู่บน Billboard นี้ตลอดเวลานะครับ เพราะทุกครั้งที่เครื่องบินบินผ่านเนี่ยเด็กที่อยู่ใน Billboard ก็จะวิ่งไล่ตามแล้วก็ชี้เครื่องบินลำนั้น นะครับ อันที่ 2 ก็คือเรื่องของ offline to online เห็นไหมครับว่าเป็น Billboard ก็จริง แต่ว่าสร้าง engagement ในโลกของออนไลน์นะครับผ่านทาง YouTube ได้วิวเพียบเลย อันต่อมานะครับชินจูกุ Cat Billboard อีกหนึ่งความฮือฮาในโลก Billboard นะครับคือเทคโนโลยี Billboard 3D จากญี่ปุ่นนะครับใจกลางย่านฮาราจูกุ เปิดตัวด้วยวิดีโอแมวขนาดยักษ์นะครับที่คลับคล้ายคลับคลาเหมือนถูกขังอยู่ใน Billboard อันหนึ่ง พร้อมความน่ารักที่เรียกเสียงฮือฮาจากเหล่าทาสแมวได้ไม่น้อย ต่อด้วย Billboard ฝั่งตรงข้ามนะครับที่เราจะเห็นเป็นภาพโฆษณาอาหารแมวยี่ห้อนูโร ดีไซน์ออกมาให้ดูมีกลิ่นมีควันออกมานะครับเหมือนมันยั่วเจ้าแมวที่อยู่ Billboard ฝั่งตรงข้าม ทำให้ Billboard อีกอันนะครับแมวที่อยู่ในนั้นเนี่ยต้องกระวนกระวายออกมาตามหาอาหารอันนี้นะครับต้องบอกเลยครับว่าถึงแม้จะเป็นแค่ Billboard แต่มีความน่ารักและการนำเสนอที่น่าสนใจมากๆทำให้เหล่าทาสแมวนะครับได้กลิ่นอาหารอันแสนโอชะของน้องแมวไปด้วย แล้วแบบนี้จะไม่ซื้ออาหารแมวนี้กลับบ้านไปให้เจ้าแมวที่บ้านได้ยังไงครับ ถ้าผมซื้อ Billboard แถวนั้น อันนี้ส่วนตัวนะครับ สมมุติถ้าผมซื้อ Billboard แถวนั้นด้วยโฆษณาให้ลูกค้าของผม ผมคงเซ็งนะครับ เพราะคงไม่มีใครมอง Billboard ที่อยู่รอบๆนี้แน่นอน เราดูตัวอย่าง Billboard ต่างประเทศกันไปเยอะแล้วนะครับ ลองมาดู Billboard ในไทยบ้าง ซึ่งอันนี้ผมมั่นใจว่าทุกคนต้องเคยเห็น ไลโอครับ Billboard จากแบรนด์ไลโอนะครับที่เห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าเป็นสินค้าสำหรับคนผมร่วง ไม่นับเรื่องการใช้พี่หนุ่มกรรชัยนะฮะหรือที่จริงๆเรียกว่าเป็นดารารุ่นใหญ่เพราะอายุ 52 แล้ว แต่ผมยังเต็มหัวแล้วหล่อแล้วดูหนุ่มแล้วดูดีมาก ที่น่าสนใจนอกจากพรีเซนเตอร์อีกก็คือวิธีการสื่อสารหรือการพูดที่ตรงไปตรงมานะครับ เทียบกับไอเดียก่อนหน้านี้ที่ผมได้นำเสนอไปเนี่ยมันจะมีไอเดียที่ล้ำลึกมากกว่าอันนี้เยอะ แต่อันนี้ก็สื่อสารด้วยข้อความที่เล่นคำทำให้คน get ได้ไม่ยากและเข้าใจง่ายนะฮะ แล้วที่สำคัญรอดองค์กรอาหารและยา สามารถอ้างสรรพคุณบน Billboard ได้ ไอเดียบน Billboard นี้นะครับถือว่าไม่มี แต่ไม่ใช่ไอเดียไม่ดีนะครับ มันเป็นการถ่ายพรีเซนเตอร์ที่ตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็แปะ product ใหญ่ ๆ อย่างที่เราเห็นกัน มีข้อความสั้นๆ ให้คนจำได้ เพราะไปถนนไหนก็เจอนะฮะ มีทั้ง Billboard static digital billboard Muppy ad คือไม่ใช่ไอเดีย แต่ใช้งบอัดด้วยปริมาณจำนวนป้ายเนี่ย bombard ทั่วกรุงเทพนะครับทำให้คนได้เห็นแทน อีกเหตุผลก็คือการเลือกพรีเซนเตอร์ที่ถูกต้องเลยนะครับ พี่หนุ่มกรรชัยมีอายุแต่ยังดูดี และที่สำคัญเป็นคนที่อยู่ในกระแสนะครับ เพราะว่ามีรายการโทรทัศน์ที่คนติดตามมากมาย YouTube คนก็ติดตามเยอะ เพราะฉะนั้นเขาไม่ใช่ดาราที่เคยดัง หรือดาราดังที่ไม่ได้มีผลงานปัจจุบันที่คนติดตามอยู่ ซึ่ง Billboard ไม่มีไอเดียอันนี้นะครับ พาไลโอไปเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมอันดับหนึ่งในประเทศไทยประจำปี 2564 เลย อย่างที่เราเห็นนะครับไอเดียไม่ได้แปลว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดจำนวนป้ายที่มากมายนะครับก็มีส่วนสำคัญด้วยอย่างในเคสของไลโอที่ปูทั่วกรุงเทพนะครับและทำยอดขายมหาศาลให้ วิวัฒนาการของ Billboard นะครับผมว่ามันจะเริ่มจาก Billboard แบบพิมพ์บนผืนผ้าใบนะครับแล้วขึงให้ตึงเสร็จแล้วก็ปูไปเลยฮะขึ้นทั่วเมืองหรือทั่วโลกก็แล้วแต่ยกตัวอย่างเช่น Billboard ของ iPhone 6 นะครับที่โชว์ประสิทธิภาพความสวยงามของกล้องถ่ายรูปที่ถ่ายออกมาแล้วภาพจะเป็นเหมือนงาน art เขาก็เลยซื้อ Billboard นะครับทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็ ทำให้เห็นภาพที่ถ่ายจากกล้อง iPhone 6 นี่แหละเต็มเต็มเฟรมนะครับแล้วข้างล่างก็เขียน headline เล็กๆ แค่นั้นเองว่าถ่ายด้วย iPhone 6 ต่อมานะครับก็เริ่มมีการสร้าง sculpture นะครับหรือสถาปัตยกรรมหรือจะเป็นหุ่นปูนหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีก็เอารถไปแขวนไว้ทั้งคันจริงๆนะครับพยายามมีอะไรที่เป็น object หรือเป็นอะไรที่เป็น 3 มิติมาอยู่หน้า Billboard ยกตัวอย่างเช่น Chick-fil-A ที่เมื่อกี้ผมให้ดูไป Eat More Chicken นะครับมีน้องวัว 2 ตัวที่ขึ้นรูป 3D เลยมาขี่คอกันแล้วก็เขียน headline หรือแม้แต่ในไทยนะครับเคยมี Billboard ของ Nike นะครับที่ใน Billboard เนี่ยเป็นภาพนักฟุตบอลกำลังยิงประตูนะครับแล้วเขาก็ไปสร้างลูกฟุตบอลขนาดยักษ์ของจริงทับรถที่จอดอยู่ฝั่งตรงข้าม ยุคต่อมาก็เป็น live stunt นะครับ คือมีการแสดงของคนจริง ๆ อยู่บน Billboard Billboard ที่ดัง ๆ ที่เป็น live stunt นะครับ เช่น Adidas Vertical Football ของ TBWA โตเกียวนะครับ หรือ HBO Billboard Warrior จาก BBDO New York ที่เป็นการเอาชีวิตคนนะครับที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์เนี่ยขึ้นมาอยู่บนบิลบอร์ดให้เห็นการใช้ชีวิตจริง ๆ หรือแม้แต่ Xbox Survivor Billboard นะครับที่เอาคนขึ้นไปยืนบนบิลบอร์ดแล้วทนอากาศนะครับ ทนร้อนทนฝน ทนหิมะ ผ่านกลางวันกลางคืน แล้วใครจะอยู่เป็นคนสุดท้ายนะครับ เพื่อโปรโมทเกม Tomb Raider ทั้งหมดนี้นะครับก็ครับเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับที่ในไทยเองเนี่ยไม่มีบิลบอร์ดที่มีไอเดีย live stunt แบบนี้นะครับ ผมว่าส่วนหนึ่งอาจจะมาจากการจัดสรรงบประมาณนะครับกว่า 50%บางที 60-70 ด้วยซ้ำไปลงกับค่า media จำนวนป้าย การเช่าป้ายในจุด location ที่ดีๆ มันก็เลยทำให้เหลือเงิน production สำหรับทำไอเดียได้น้อย และจะไปจ้าง stunt ที่ไหนมาเล่นบนบิลบอร์ดล่ะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามมาจนถึงตอนจบของคลิปนี้ ถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ